สวัสดีครับวันนี้เบสไทม์พาท่านมา สักการะศาลเจ้าพ่อปราสาททองนะครับ ซึ่งอยู่ในบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ สำหรับคนที่ ยังไม่เคยมานะครับ ศาลเจ้าพ่อปราสาททองนี้จะอยู่ตรง เวลาที่เราเดินรอบองค์พระชั้นบนนะครับ จะมีเป็นเหมือนถ้ำนะครับ แล้วก็มีอุโมงค์ลงมาข้างล่างนะครับ ที่เขียนว่า ถ้ำปราสาททองนะครับผม เราก็เดินลอดอุโมงค์ลงมานะครับผม แล้วก็จะมาเจอนะครับ เป็นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาบนบานศาลกล่าวนะครับผมสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผม นี่ก็คือ โดยรอบนะครับ นี่ครับ ผมจะพาเดินขึ้นไปดูนะครับ ว่าเราเดินผ่านมาจากตรงไหนนะครับ ตามผมมาเลยครับ อันนี้ก็คือเป็นทางเดินลงไปนะครับ เพื่อลงข้างล่าง นี่ก็จะมีถ้ำ ตอนนี้เราเดินขึ้นถ้ำไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทางออกไปอีกทางหนึ่งได้นะครับ เราก็จะขึ้นตรงนี้
ดูเซียมซี
นี่ครับ
ดูเซียมซี
นี่นะครับ ข้างบนก็เป็นองค์พระปฐมเจดีย์สวยงาม นี่ครับ นั่นคือด้านหน้านะครับ ที่เราเดินขึ้นมาตรงหน้าพระร่วง เดินทางมาถึงตรงนี้ นี่นะครับก็จะเป็นถ้ำ ศาลเจ้าพ่อปราสาททอง ก็เดินลงไปได้เลยนะครับ นะครับสำหรับคนที่เคยมาองค์พระปฐมเจดีย์แล้วแต่ยังไม่เคยนะครับ ลงมาสักการะเจ้าพ่อปราสาททองก็ มาตามที่ผมทำคลิปให้ดูได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เดินลงไป เห็นนะครับผม เบสไทม์ YouTube ครับ